สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่บรรยากาศยามเย็นอย่างนี้ค่ะ วันนี้อากาศเย็นเป็นพิเศษเลยนะคะ ซึ่งเหมาะกับการเดินพักผ่อนมากๆเลยค่ะ และขอต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่มหกรรมพืชสวนโลกค่ะ วันนี้อยู่กับ Air Asia นะคะ Green Destination ของเราค่ะ เมื่อท่านได้เดินชมนะคะ บริเวณ Air Asia The Green Destination ของเราค่ะ และแน่นอนค่ะ ต้องทุกท่านนะคะ ต้องได้รับความประทับใจนะคะ กลับบ้านไปแน่นอนค่ะ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทุกเส้นทางนะคะ ตั้งแต่เริ่มเดินทางค่ะ จนถึงเป้าหมายจุดหมายของเรานะคะ ค่ะ และวันนี้นะคะในส่วนของ Air Asia นะคะ แนวคิดของ theme park ของเราค่ะ Air Asia ซึ่งวันนี้ใช้ธีมว่า The Green Destination นะคะ หลายๆท่านค่ะอาจจะยังสงสัยนะคะว่า Air Asia The Green Destination นั้นเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมหรือสีเขียวอย่างไรค่ะ เพราะว่าเรานะคะตลอดเส้นทางการบินของ Air Asia ค่ะ ที่ไม่ว่าจะครอบคลุมไปทั้งทั่วประเทศไทยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้ออกตกนะคะค่ะ Air Asia นะคะใส่ใจถึงการรักสิ่งแวดล้อมมากๆเลยค่ะ และยังช่วยให้โลกของเราใบนี้นะคะ ยังสวยงามอยู่ได้อีกยาวนานค่ะ ถ้าวันนี้นะคะท่านใดค่ะได้ขึ้น flight นะคะมาลงที่เชียงใหม่นะคะ เที่ยวงานราชพฤกษ์พืชสวนโลกแล้วก็ค่ะท่านจะได้สังเกตนะคะ เห็นได้ว่าขนาดตอนเราเสิร์ฟนะคะน้ำนะคะบนเครื่องบินนะคะเรายังเสิร์ฟด้วยแก้วกระดาษเลยค่ะเพราะว่าเรานะคะใส่ใจทุกรายละเอียดนะคะเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมของเราจริงๆค่ะ
ไฟนี้ไม่ ไฟนี้ที่เราจะซื้อเราซื้อไปแล้ววันที่ 15จะเดินทางนี้เราเช็คผ่านเมลได้ใช่ไหม วันนั้นมันไม่เข้ามันไม่ เช็คไม่ได้อะ
ค่ะ และฝูงบิน Airbus ทุกลำนะคะในสวนของเราเลยที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในงานนี้นะคะ ก็จะเช่นกันค่ะเป็นพิเศษเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Airbus นะคะ Neo
ไม่วันนั้นยังไม่ได้เคยใช้บริการกำลังจะใช้บริการวันที่ 15เนี่ย
Airbus A320 neo นะคะลำใหญ่ลำนี้เลยค่ะที่อยู่กลางสวนของเรานี่นะคะ ตั้งเด่นเป็นสง่ามากเลยค่ะ เป็นเครื่องบินที่ถูกผลิตขึ้นมานะคะเป็นพิเศษเลยค่ะ เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะเลยนะคะ ซึ่ง Airbus A320 neo เครื่องจำลองลำนี้ค่ะ เป็นเครื่องบินที่ถูกออกแบบให้บินเหนือชั้นนะคะ บรรยากาศเส้นทางการบินปกติค่ะ ซึ่งสามารถนะคะบินสูงได้อีกค่ะ และทำให้นะคะมลพิษค่ะทางการบินนะคะไม่ทำลายชั้นบรรยากาศของโลกของเราด้วยอีกนะคะ นี่เลยค่ะ The Green Destination ของเรานะคะ เส้นทางการบินสีเขียวที่ Air Asia นะคะห่วงใยและใส่ใจสิ่งแวดล้อมของเราจริงๆค่ะ ค่ะและจากที่ท่านนะคะเดินเข้ามาเลยในจุดแรกนะคะ จุดแรกทุกท่านจะได้เห็นเลยค่ะในส่วนของแลนด์มาร์คนะคะ จุดแรกเลยแลนด์มาร์คป้ายตัวอักษรนะคะ สวยมากเลยค่ะ airasia.com นะคะ พร้อมกับหัวเครื่องบิน Airbus นะคะ ซึ่งทุกท่านนะคะควรที่จะถ่ายรูปนะคะ เก็บไว้ให้เป็นที่ระลึกค่ะ และสามารถอัพลง Facebook ได้นะคะ เก๋ไก๋มากจริงๆ ของสวยๆแบบนี้นะคะ ต้องเก็บไว้ค่ะ และถัดไปนะคะเป็นส่วนที่2นะคะ ด้านข้างของเราค่ะเป็นอุโมงค์ไม้ประดับนะคะ ซึ่งสามารถเชื่อมไปที่อาคารนิทรรศการนะคะ ซึ่งเราจะมีการฉายภาพยนตร์นิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินะคะ ทุกวันค่ะตอนเวลา 17 นาฬิกานะคะเป็นต้นไปนะคะซึ่ง 1 วันค่ะก็จะเปลี่ยนเป็น 1 เรื่องนะคะก็ 17 นาฬิกาเป็นต้นไปท่านสามารถเข้าไปนั่งชมภาพยนตร์และนั่งพักผ่อนกับแอร์ฉ่ำๆในห้องนิทรรศการของเราได้ค่ะและนอกจากนั้นค่ะยังมีจุดที่ 3 ค่ะคือจุดสวนของเรานั่นเองค่ะท่านสามารถเดินผ่านสวนนะคะหามุมพักผ่อนนะคะและถ่ายรูปนะคะได้ตลอดทุกเส้นทางเลยค่ะเพราะวันนี้ค่ะ Air Asia ของเราได้จัดนะคะมุมถ่ายรูปไว้อย่างหลากหลายเลยจริงๆค่ะตอนนี้นะคะไฟต้นคริสต์มาสของเราก็ได้เปิดแล้วนะคะตอนนี้ไฟสวยมากเลยจริงๆค่ะและตอนนี้ค่ะทุกท่านหากว่าอยากจะถ่ายรูปนะคะก็ยังถ่ายได้นะคะไม่มืดจนเกินไปนะคะ ค่ะและ Air Asia ค่ะเป็นสายการบินราคาประหยัดชั้นนำนะคะที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียนะคะให้บริการเส้นทางการบินที่ครอบคลุมที่สุดด้วยเที่ยวบิน 139 เส้นทางด้วยกันค่ะสู่จุดมุ่งหมายปลายทางนะคะไม่ว่าจะเป็นเอเชียออสเตรเลียและยุโรปนะคะค่ะและตลอด 8 ปีที่ผ่านมาค่ะเราได้รับความไว้วางใจนะคะจากลูกค้านะคะ Air Asia ของเราค่ะซึ่งมีผู้โดยสารนะคะมากกว่า 100 ล้านคนด้วยกันนะคะและที่ภูมิใจมากกว่านั้นค่ะเราเพิ่มนะคะจากเครื่องบิน 2 ลำค่ะเพิ่มขึ้นนะคะเป็น 100 ลำค่ะภายในปัจจุบันนี้นะคะและ Air Asia ภูมิใจมากกว่านั้นค่ะที่ได้เป็นนะคะสายการบินอาเซียนตัวจริงเลยค่ะเพราะว่าเรานะคะตั้งฐานการบินค่ะในมาทั้งมาเลเซียนะคะอินโดนีเซียค่ะและประเทศไทยของเราให้กระจายไปทั่วประเทศในอาเซียนหลากหลายเลยจริงๆค่ะและยังมีในส่วนของ Air Asia X นะคะ Air Asia X ค่ะให้บริการเส้นทางนะคะระยะไกลค่ะในราคาประหยัดค่ะไม่ว่าคุณจะไปจีนออสเตรเลียไต้หวันอินเดียญี่ปุ่นเกาหลีนิวซีแลนด์นะคะโอ้ยเหนื่อยค่ะอังกฤษมีฝรั่งเศสนะคะมากมายเลยจริงๆค่ะวันนี้ Air Asia มีหลายเส้นทางค่ะ Air Asia ได้รับรางวัลนะคะสายการบินราคาประหยัดค่ะที่ถูกที่สุดในโลกนะคะจากการสำรวจค่ะจาก Skytrax ถึง 2 ปีซ้อนด้วยกันก็คือปี 2009 นะคะและปี 2010 นั่นเองค่ะและต้องลุ้นนะคะว่าปีนี้เราจะได้ด้วยนะคะค่ะและขอประชาสัมพันธ์ค่ะในส่วนของเส้นทางการบินนะคะทั้งภายนอกประเทศนะคะเส้นทางภายนอกประเทศของเรานะคะจากประเทศไทยค่ะมีทั้งหมด 8 เส้นทางด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาค่ะจีนนะคะพม่ามาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียเวียดนามอินเดียค่ะและยังเพิ่มความสะดวกสบายนะคะให้กับชาวเชียงใหม่ค่ะถ้าหากว่าท่านอยากจะไปเที่ยวสิงคโปร์กับมาเลเซียนะคะท่านไม่ต้องเสียเวลาไปขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมิกันเลยค่ะท่านสามารถขึ้นเครื่องนะคะได้ที่จากสนามบินนานาชาติเชียงใหม่นะคะบินตรงไปยังทั้งสิงคโปร์และมาเลเซียได้ด้วยนะคะประหยัดทั้งเงินทั้งเวลาด้วยค่ะนี่สำหรับ Air Asia ของเราค่ะและเส้นทางเที่ยวการบินนะคะในภายในประเทศนะคะเชียงใหม่ค่ะยังมี บริการนะคะในส่วนของ 11 เส้นทางนะคะที่บินตรงนะคะค่ะและจากสนามบินสุวรรณภูมินะคะยังบินตรงครอบคลุมทั่วไทยด้วยนะคะไปเชียงรายเชียงใหม่หาดใหญ่ภูเก็ตสุราษฎร์ธานีนราธิวาสอุบลราชธานีอุดรธานีนะคะเรียกได้ว่าครอบคลุมมากมายนะคะตอบโจทย์ทุกท่านเลยจริงๆค่ะและค่ะเชียงใหม่นะคะเรายังมีให้บริการนะคะบินตรงเชียงใหม่กรุงเทพนะคะถึงวันละ 6 เที่ยวบินด้วยกันค่ะและถ้าหากว่าใครกำลังคิดอยากจะไปทะเลค่ะขอให้ใช้บริการนะคะ Air Asia ของเราค่ะซึ่งมีบริการบินตรงเชียงใหม่ภูเก็ตนะคะค่ะซึ่ง 6 เที่ยวบินต่อวันเหมือนกันค่ะขอฝากไว้ทุกๆคนค่ะและขอให้เพลิดเพลินนะคะกับการพักผ่อนยามเย็นแบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้ Air Asia ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ